โอ้เราสามารถมี
โอ้โห
Aquarium อย่างนี้ในบ้านได้เลยเหรอ ตั้มครับ
หญิงเทียนค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Raft Tycoon ไป เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กฎของเกมวันนี้ว่าไงบ้างครับ เราจะแข่งกันว่าใครจะขยายขอบเขตได้มากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า สามสิบ นาที ใครจะขยายขอบเขตได้มากกว่ากันนะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมนะ ห้ามซื้อของเกิน สองร้อย Robux นะครับ มาเริ่มได้เลย
โอเค นะ
อันดับแรกเขามีสะพานฟรีให้เนาะ สะพานฟรี
สะพานฟรี
อ๋อ แล้วก็อัปเกรดแพ
อุ๊ยมีสะพานต่อไปด้วย
อุ๊ย เรามีแพแล้ว
ยังมี ยังมีแพฟรีอีกหนึ่งอันเย้อุ๊ย
เริ่มทำงาน มีอะไรให้ซื้อบ้างนะ
อุ๊ยทำไมมันมีสะพานแล้วก็มีผลไม้ลอยไปที่สีแดงๆอ่ะ
อุ๊ยมีแพ็ค starter ห้าสิบเก้า Robux
อุ๊ยอุ๊ยของจริงก็ขึ้นเพิ่งเห็นนะนี่
นี่แน่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจำเป็นต้องใช้เก็บของอัตโนมัติหรือเปล่า อันดับแรกตอนนี้เรามีเงินหนึ่งแสน
อุ๊ย
แล้ว เพราะงั้นก็อัปเกรด อัปเกรด แล้วก็อัปเกรดเรื่อยๆ
พอดีว่าเห็นมีหีบอยู่กลางทะเลด้วยนะ
ไหนหรอ
แล้วเราจะโดนฉลามกัดไหมอ่ะ
ไม่เห็นมีเลย
กล่องของรางวัลกดอีเพื่อรับ
แพ
ได้เป็นตังมาเหรอ
บูธการวิ่งหนึ่ง Robux
อุ๊ย
ซื้อดีกว่า แล้วก็มีอะไรอัปเกรดก็อัปเกรด อุ๊ยมีเฮลิคอปเตอร์แล้วนะ
ไปเลย ตังเยอะๆอุ๊ยอุ๊ยอันนี้ Robux ไม่เอาไม่เอา อัปเกรดนะ
อ่ะ เอาเป็นเงินก่อนเดี๋ยวนะ
อัปเกรดทองคำสองอุ๊ย
อันนี้มีเงินสดหนึ่งหมื่นแล้ว แล้วเราเอาเงินสดไปทำอะไรล่ะ
ไหนอะมีหมื่นเดียวเหรอ
แล้ว ใช่ มีหมื่นเดียว
ว้าวมีตั้งแสนสองแล้วนะ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเงินจากการผลิตจากไทคูนเนี่ย มีอยู่หนึ่งหมื่นเมื่อกี้
พอไปเหยียบแล้วลิฟต์ก็
ตู้มันก็ลอยขึ้นฟ้าใช่ไหม
โดดไปเลยอ่ะ ใช่ อ้าวแล้วเงินเราอ่ะ
เดี๋ยวมันเข้าตัวแล้ว เข้าตัวแล้ว
อ๋อแล้วไป
เดี๋ยวนะ ต้องซื้ออะไรอีก ต้องซื้ออะไรอีก ไหนซื้ออะไรได้อีก
อุ๊ย แม่เหล็กอัตโนมัติ
ซื้อเก้าอี้ ซื้อโคมไฟ เตาผิง อยากได้เตาผิงไหม
อุ๊ย
ซื้อโต๊ะ
อุ๊ยซื้อพื้น
เอ๊ะ ซื้อโต๊ะมันทำให้เรา
น้ำพุเราอยากได้น้ำพุด้วยนี่ มีน้ำพุเอาไปทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อพื้นก่อนผนังพรม เดี๋ยว แล้ว
มีหน้าต่างเอ้า
แล้วอะไรทำให้เรามีเงินมากขึ้นล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
บูธการวิ่ง อุ๊ย มีประตู บ้านนี้มีประตูได้ไหม กด E เพื่อนั่งด้วยนี
ก็ต้องกดไลค์ก่อ่น
โอ้ บ้านในฝันชัดๆ
เดี๋ยวนะ เรามีท่าเรือด้วยนี่ กด E
โอ้โห มีเตาผิง
นี่คือ อ๋อ เราสามารถที่จะเอาเจ็ตสกีออกไปได้เหรอ
ไหนมีเจ็ตสกีตรงไหน อุ๊ย เหมือนเห็นหีบอยู่ไกลๆอ่ะ ทำยังไงอ่ะ
อุ๊ย
เราต้องว่ายน้ำไป
อุ๊ย แล้วเราบังคับยังไงเนี่ย อ๋อ อ๋อ นี่ไงบังคับอย่างนี้
มีเจ็ตสกีด้วยเหรออยากได้จังเลย
อุ๊ย อุ๊ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทำยังไงถึงได้เจ็ตสกีอ่ะ
มีเจ็ตสกีฟรีอยู่ อุ๊ย
อุ้ย
อี เก็บแล้ว อุ๊ย ได้เงิน สองพัน
กล่องของรางวัล
เอ่อ อันดับแรกเราไปหากล่องก่อนสิ
อุ๊ย บวกสองพันคุ้มไหมเนี่ย
อุ๊ยเจอหีบ เจอหีบ
อยากได้เจ็ตสกีจัง
อู้เจอหีบอีกแล้วเจอหีบอีกแล้ว
อยู่ตรงไหนพอขี่เจ็ตสกีไปแล้วมันเห็นใช่ไหม
ด้านข้าง โอ
เพราะว่าตอนนี้ว่ายน้ำเหนื่อยมากเลย
้ โอ้ แล้วเราก็เจอกล่องเรื่อยๆ โอ้ ว่าแต่นี่เขาให้เราไปทำอะไรเนี่ย
มีท่า
น่าจะต้องมาแข่งเจ็ตสกีแน่เลย
เรือ
เดี๋ยวเขาให้เรามาที่จุดสีเขียวนี้แน่เลย
อื
นี่แน่
ม
อ๋อ แล้วมันก็จะนับเวลา โอเค
นี
ขี่เจ็ตสกี
่ เพิ่มมาก เอ๊ย มี เงินเพิ่มมากขึ้นใช่
เงินเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม สิ้นสุดแล้วใช้เวลา สิบแปดจุดเก้า วินาที
ไหนเจ็ตสกีนะ ว้าว เอาเรือใบ
แล้วแล้วตอนนี้
นี่
มีเงินอยู่ หนึ่งแสน
นี่อุ๊ยมาแล้ว
หยุดที่แปด หยุดที่เจ็ด
เลยกล่องอย่างงี้ไม่ได้นะ
ถอยหลัง ถอยหลัง
มันเลยกล่อง
อืม ตอนนี้เก็บเงินไปก่อน เอ๊ ว่าแต่เรา ไม่จำเป็นนะลงตรงไหนก็ได้
เดี๋ยว เลี้ยว เลี้ยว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 
เอ๊ะ อันนี้มัน
อืม
ยี่สิบ Robux ขออัปเกรดสักอันดีกว่า
เออขี่ขึ้นมาอย่างงี้เลย ลงได้แล้ว สเปซบาร์ นี่แน่ ไหน ๆ
นี่เนี่ย อัปเกรด เก้า ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้โห แสดงว่า Tycoon ใหญ่มาก อ่า ตอนนี้จุดอัปเกรดตรงนี้หมดแล้ว ไปอัปเกรดบ้านต่อดีกว่า
อืม
ไหนไหน
ไหน
อัปเกรดแพนี่ไง ต้องมาอัปเกรดแพเพิ่มขึ้นเรื่อย
โอ้ บ้านเราต้องมีแถบแสงด้วยเหรอ?
ๆ อุ้ย ใช่ ต้องมีผนัง ต้องมีที่นั่งเยอะแยะมากมาย แพงด้วยนะ
อุ๊ย เราทำกับข้าวได้ด้วยนะ
อ่า ขอปลาหนึ่งชุดครับ
ปลาฉลามย่าง
ได้ไหมล่ะ
<chuckles>
อุ้ย เราเลี้ยงปลาได้ด้วยในบ้านอ่ะ โอ
อุ๊ย เราต้องมียิมออกกำลังกายด้วย
้
นี่แน่ นี่แน่ เพื่อความแข็งแกร่ง
โอ้ มีทีวี
เรามียิม เรามียิม เราต้องออกกำลังกาย ไหน ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้มัน Tycoon ไม่ใช่ออกกำลังกาย ผิดเกมหรือเปล่า
อ้าวเหรอ?
เอ๊ะ บันไดแปลว่าเรามีชั้นสองหรือเปล่า ใช่แน่เลย
อืมเหรอ?
ใช่ มีบันไดแปลว่าเรามีชั้นสองจริงๆด้วย มีห้องนอน โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้ นี่ไง นี่ไง
เกือบแล้วเนี่ย เหยียบเพลินจนลืมดูตัวเลขนะเนี่ย
โอ้โห
หลัง ๆ มัน
โอ้โห
เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้โฮ เก้า ก็ สองแสน แล้ว
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ บันไดมีไว้ให้ขึ้นลงใช่ไหม แต่กระโดดลงมาจากชั้นสองเลย
อ้าว
เอ๊ะ เรามีบันไดไปทำไมเนี่ย
เออ เหมือนกันแหละ <chuckles>
มีบ้านเริ่มสบายแล้วนะเนี่ย
โอ้โฮ แต่เงินเราก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย ใช่ไม่หนาวเหรอเนี่ย หิมะตกขนาดเนี้ยหนาวแล้วนะ
โอ้ ไปผิงไฟ ผิงไฟดีกว่า
จริงเหรอ มีเตาผิงด้วยเหรอ
นี่เปิดประตูบ้านนี่ไง
นี่ไงเตาผิง
เอ๊ะ มันอุ่นจริงเปล่า?อืม
ไม่รู้แต่ตอนนี้หนาวมาก ด้านนอกมีหลังคาแขวน
อุ๊ย
โอ้ สวยสวย ก็ทำสวยอยู่นะ เอ๊ะ ว่าแต่ลงชั้นหนึ่งยังไงเนี่ย เริ่มสับสนเนี่ย ชั้นหนึ่งลงทางไหนหรอ
อุ๊ย
เอ๊ะ อ๋อนี่ไงบันได
นี่
ระวังนะสร้างบ้านจะหลงทางเนี่ย
เพิ่มปลาก่อนเลย ปลาอะไรเนี่ย ปลาโลมา
ประตู
เราเลี้ยง สามารถ เราเลี้ยงปลาโลมาได้ในตู้ในบ้าน
เอ๊ะ ได้ด้วยเหรอ
ปลาอะไรนะไม่รู้ <chuckles>
ปลาโลมา มัน มันเลี้ยงในบ้านได้ด้วยเหรอ ไม่น่าจะได้นะ
อืม ปลา
เอ๊ะ ว่าแต่หน้าต่างนี้ไม่น่านะ ไม่น่าซื้อนะ เพราะว่าแบบหลงทางตลอดเอาไว้โดดลงไปเอาเงิน
อุ๊ย ตู้ปลาเราเริ่มสวยขึ้นแล้วนะ
โอ้โห เลี้ยงปลาอย่างเดียวนะ เราวัดกันที่เลี้ยงปลาที่ไหนล่ะ
<chuckles>
อืม
อืมเนาะ
อ๋อ ยังไม่ได้ซื้อราวบันได เดี๋ยวใครตก
อุ๊ย
อ๋อ นี่ดัมเบล อ๋อ ตรงนี้นี่เอง
นึกว่ากลัวโจรขึ้นบ้าน หรือว่าฉลามขึ้นบ้าน
หนาวขนาดนี้ โอ้โฮ หนาวขนาดนี้ มาแช่น้ำอีก หนาว เอ๊ะ เอ๊ะ
ทำบันไดก่อนเลยนี่แน่
นี่มีบันไดชั้นสามด้วยเหรอ?
นี่แน่
เดี๋ยวนะ ชั้นสองยังซื้อไม่หมดเลยอะ โต๊ะ โต๊ะบอส ต้องซื้อไหม สองแสน อะ ซื้อซื้อ
นี่เราซื้อรูปปั้นนางฟ้าไว้ในบ้าน เฮ้ย มีชั้นหนึ่งด้วยนะอ้าวแล้วนี่ชั้นไหนอ่ะ
อ้าว มี มีใต้บันไดด้วยเหรอ?
ใช่ใช่เขียนว่าชั้นหนึ่ง
อ๋อ นี่ไงชั้นหนึ่ง โอเค มี ออ๋อ Aquarium
อืม เต้าพิงอ้าวตังค์หมดอีกแล้วไปแล้ว
ปะการัง ปะการัง โอ้ เรามีปลา
โอ้ ไม่ต้องลงหรอกบันไดน่ะเสียเวลา
ฉลาม มีปะการัง เราซื้อโซฟาไว้นั่งดูใช่ไหม ตาราง ตารางคือโต๊ะใช่ไหม โคมไฟ โอ้โฮ สีสวยขึ้น โซฟา อุ๊ย ชั้นใต้ดินยังมีลึกลงไปอีกเหรอ?
อุ๊ย อ้าวที่อยากได้เรือยอชต์ทองคำอ่ะ
อ่า เรือยอชต์ทองคำเลยเหรอ? ตอนนี้ก็จะหมดเวลาแล้วนะ
กูอยู่ชั้นหนึ่งเหรอ
ตอนนี้สร้างชั้นสามไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ไปสร้างต่อ
ไปสร้างห้องนอนหน้าต่างก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตก
เกมสวยจังเลย
อ่าโอ้โหยิ่งแพง
มีชั้นหนึ่งมีทีวี มี Aquarium
อะไรเนี่ย โอ้โห
โอ้โฮ เราสามารถมี
โอ้โห
Aquarium อย่างงี้ในบ้านได้เลยเหรอ โอ้โฮ
โอ้ โหอันนี้แพงมาก
สวยจัง
นี่ชั้นวางของขนาดใหญ่
ร่มพืช
นี่ โอ้โห
โอ้โฮ นี่เรายังมีลึกลงไปชั้นสามได้อีกเหรอ ด้าน ชั้นใต้ดินน่ะ
เหรอ
ใช่ อุ๊ย มีบาร์ มีเก้าอี้ หนังชั้นสาม
ผนังเขาไม่ลบหน้าต่างมาให้ด้วยเนาะ
หลังคา อุ๊ยนั่ง
มาเผื่อตก อุ้ยจะเป็นไหมเนี่ยลูกใครเนี่ยลูกปั้นเนี่ย
<chuckles> โอ้โฮ โซฟา โซฟา สวยมาก
โอ้
สวยมาก เรามารีวิว map กันดีกว่า เนี่ยเรา เราซื้อของเสร็จแล้วก็รีวิว map เนี่ย ลงมาจากชั้นสามแล้วไม่เคยหาบันไดเจอสักครั้งเลย
อ๋อ
โอ้ มีอ่างนอกบ้านด้วยหนาวขนาดนี้
นี่
ไหนลองดูซิ
มันเป็นไหม
โอ้โฮ หนาวจริง ๆ ไปดีกว่า อ้าว ไม่ใช่ประตูเหรอตรงนั้น สาม สอง
นอนรอเลยไหม
หนึ่ง หมดเวลา
นี่ บ้านอยู่ตรงกลางก็
หมดเวลาแล้ว แล้ว
นี่มาดูบ้านเทียนกันโอ้สวยโอ้ยสวยไหมสวยไหมใช่บ้านมีสองชั้นไปดูชั้นหนึ่งกันก่อน นี่มีปลาด้วย นี่กดอีทำอาหารโอเคมีห้องออกกำลังกายนี่ก็มีอีกห้องนึงเป็นห้องนั่งเล่นมีทีวีด้วยมีตู้ปลาด้วยนะ แล้วก็มีชั้นใต้ดิน อีกหนึ่งชั้น ยังไม่มีอะไรเลยขึ้นชั้นสอง มีรูปปั้นด้วย ใครก็ไม่รู้ ก็ห้องนอน มีห้องอะไรวะเนี่ย ห้องทำงาน ก็อีกห้องคือห้องน้ำ มีบันไดขึ้น ชั้นสาม เย้ชั้นสามยังไม่มีอะไรเลย ปิ้ว
มาดูบ้านของตั้มกันบ้าง บ้านของตั้มมีทั้งหมดสามชั้น ไปดูชั้นหนึ่งกันดีกว่า ชั้นหนึ่งซื้อหมดทุกอย่างแล้ว นี่มีห้องออกกำลังกาย มีจากุซซี่ด้วยนอกบ้าน มีชั้นใต้ดินเหมือนกัน มีชั้นใต้ดินซื้อหมดแล้ว นี่มี Aquarium ด้วยใต้น้ำ สวยมากแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะมีบาร์ นั่งผิงไฟนะ แล้วก็ไปดูชั้นบนถัดไปคือชั้นที่สอง ชั้นที่สองเนี่ยก็ซื้อหมดแล้วเหมือนกัน ห้องทำงาน หรือห้องนอนก็มีทีวีมีทุกอย่างพร้อมใช้งาน แล้วก็ชั้นที่สาม ชั้นที่สามก็จะเป็นห้องเล่น มีที่เล่นเกม มีห้องนอน แล้วก็ยังเปิดโล่งอยู่เลย หนาวมาก ตอนนี้หนาวมากๆ อ้าว ทีนี้มาดูกันซิว่าใครเป็นคนชนะ เป็นไงบ้าง
นี่
นี่บ้านทั้งหมดมีสามชั้น
อุ้ยบ้านสวยมากเลย มีสามชั้นเลยเหรอ
ใช่ มีทั้งหมดสามชั้น
ว้า
ไหนมาดูซิ
ว
ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวแฟร์ๆเราคลิกที่การเกิดใหม่ก็ได้ ให้เชียนคลิกก่อนว่าของเชียนการเกิดใหม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ไหนลองดูสิ
ได้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหนมาดูของตั้มซิ ของตั้มได้
กี่เปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ
เพราะงั้นเกม้นี้ตั้มเป็นผู้ชนะ
ว้าว
เข้าบ้านไปนอนกันดีกว่า ถ้าใครสนใจเกมสนุกๆแบบนี้ แล้วก็มีบรรยากาศดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา ย